ณโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆมีตำนานเล่าขานถึงวิญญาณนางพยาบาลที่มักจะปรากฏตัวในเวลากลางคืนว่ากันว่าเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันในขณะปฏิบัติหน้าที่และด้วยความผูกพันกับโรงพยาบาลแห่งนี้ทำให้วิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ คืนหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นท้าพิสูจน์เรื่องเล่าพวกเขาเข้าไปในโรงพยาบาลร้างตอนเที่ยงคืน โดยมีต้องหนุ่มที่ชอบความท้าทายเป็นหัวหน้ากลุ่ม เอาล่ะพวกแกกลัวกันเหรอต้องถามเพื่อนๆที่เริ่มลังเล ไม่กลัวเว้ยหนึ่งในเพื่อนตอบอย่างไม่เต็มเสียงนัก พวกเขาเดินสำรวจไปทั่วโรงพยาบาลที่มืดมิดและเงียบสงัดจนกระทั่งมาถึงห้องผ่าตัดเก่าที่มีเตียงผ่าตัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์วางระเกะระกะ ตรงนี้แหละที่เขาว่ากันว่าวิญญาณนางพยาบาลชอบปรากฏตัวต้องพูด ทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับลงพวกเขาได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิวและความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ใครเปิดแอร์เนี่ยเพื่อนคนหนึ่งพูด แอร์อะไรกัน ในเมื่อที่นี่มันไม่มีไฟฟ้าต้องตอบ ทุกคนเริ่มขนลุกพวกเขาพยายามที่จะออกจากห้องแต่ประตูกลับล็อก แย่แล้วเพื่อนอีกคนอุทาน ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู พวกแกไม่มีทางหนีพ้น ทุกคนกรีดร้องด้วยความกลัวและพยายามที่จะเปิดประตูอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดพวกเขาก็เห็นเงาตะคุ่มปรากฏขึ้นที่มุมห้องมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆวิญญาณนางพยาบาลหนึ่งในเพื่อนกรีดร้อง เงาตะคุ่มนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง กรีดพวกเขากรีดร้องพร้อมกัน แต่แล้วพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่ผีแต่เป็นป้าสมยามเฝ้าโรงพยาบาลที่ถือไฟฉายและมองพวกเขาด้วยสีหน้าตกใจ พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ป้าสมถาม พวกเราแค่มาต้องอึกอัก มาพิสูจน์เรื่องผีเหรอป้าสมพูดพร้อมหัวเราะ ก็แค่เรื่องเล่า เด็กๆไม่รู้ประสา ทุกคนมองหน้ากันด้วยความงุนงงพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตกใจไปหรอก พวกแกไม่ได้เจอผีหรอกป้าสมพูด แต่ที่นี่มันมีผีจริงๆนะหนึ่งในเพื่อนเถียง ผีอะไรกันป้าสมหัวเราะ ก็ผีที่ชื่อว่าวิญญาณนางพยาบาลไง ฮ่าฮ่า ป้าสมหัวเราะเสียงดัง ฉันเองแหละคือวิญญาณนางพยาบาลที่พวกแกพูดถึงกัน ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจพวกเขาไม่เชื่อว่าป้าสมจะเป็นผี ฉันล้อเล่น ป้าสมพูดพร้อมยิ้ม ฉันแค่แต่งเรื่องผีขึ้นมาหลอกพวกแกเล่นๆ ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขาถูกป้าสมหลอก ป้าสมทำแบบนี้ทำไม ต้องถาม ก็แค่อยากให้พวกแกรู้ว่าอย่าเชื่อเรื่องผีง่ายๆ ป้าสมตอบ ผีไม่มีจริงหรอก ทุกคนพยักหน้าด้วยความเข้าใจพวกเขาได้บทเรียนราคาแพงจากเรื่องนี้ ต่อไปพวกเราจะไม่เชื่อเรื่องผีอีกแล้ว หนึ่งในเพื่อนพูด ดีมาก ป้าสมยิ้ม จำไว้ว่าอย่าเชื่อเรื่องผีง่ายๆ ทุกคนหัวเราะและเดินออกจากโรงพยาบาลร้างไปพวกเขาได้เรียนรู้ว่าอย่าเชื่อเรื่องผีง่ายๆและผีไม่มีจริง แต่แล้วขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากโรงพยาบาลต้องก็สังเกตเห็นว่าป้าสมไม่ได้เดินตามพวกเขามา ป้าสมไปไหน ต้องถาม ทุกคนหันกลับไปมองที่โรงพยาบาลพวกเขาเห็นป้าสมยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องผ่าตัดเก่า ป้าสม ต้องตะโกน ป้าสมยิ้มให้พวกเขาแต่รอยยิ้มนั้นดูแปลกๆ ทันใดนั้นเองไฟในห้องผ่าตัดก็ดับลงป้าสมหายตัวไปในความมืด เกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนหนึ่งถามด้วยความกลัว ฉันไม่รู้ ต้องตอบ แต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทุกคนรู้สึกขนลุกพวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเข้าไปในโรงพยาบาลพวกเขาตรงไปที่ห้องผ่าตัดเก่า พวกเขาเปิดประตูเข้าไปและพบว่าห้องนั้นมืดสนิท ป้าสมอยู่ไหน เพื่อนคนหนึ่งถาม ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู พวกแกไม่มีทางหนีพ้น ทุกคนกรีดร้องด้วยความกลัวและพยายามที่จะเปิดประตูอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล ป้าสม ป้าสมอยู่ไหน ต้องตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้นเองพวกเขาก็เห็นเงาตะคุ่มปรากฏขึ้นที่มุมห้องมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ วิญญาณนางพยาบาล หนึ่งในเพื่อนกรีดร้อง เงาตะคุ่มนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง กรีด พวกเขากรีดร้องพร้อมกัน แต่แล้วพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่ป้าสมแต่เป็นนางพยาบาลที่พวกเขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเธอ พวกแกไม่มีทางหนีพ้น นางพยาบาลพูด ฉันคือวิญญาณนางพยาบาลที่พวกแกพูดถึงกัน ทุกคนกรีดร้องด้วยความกลัวและพยายามที่จะหนี แต่นางพยาบาลก็เข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็ถูกนางพยาบาลจับตัวได้ พวกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกทำ นางพยาบาลพูด พวกแกไม่มีทางหนีพ้น นางพยาบาลหัวเราะเสียงดัง ทุกคนรู้แล้วว่าพวกเขาไม่มีทางรอด พวกเขาถูกวิญญาณนางพยาบาลจับตัวไปและไม่มีใครได้เห็นพวกเขาอีกเลย